สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีเนาะค่ะ จะพามาชมชมไฮยูคาค่ะพี่น้อง ไฮยูคาฉันก็อยู่บ้านนาคีนาคตำบลนาไหมอำเภอบ้านดุงเนาะค่ะ ประมาณยี่สิบกว่าไร่นี่แหละค่ะพี่น้องบ่ได้มาเบิ่งโดนแล้ว ยูคานี่ก็ได้สิเข้าปีที่ห้าที่หกนี่แหละค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยเนาะค่ะ นี่ละเห็ดยูคาก็ออกน้ำจังซี่แหละค่ะพี่น้อง เห็ดยูคาหรือเห็ดขมเนาะค่ะ แต่ว่าปลาเห็ดฉันนี่มันสิออกทางใดบุนี่ บ่ได้ถามยา มาเดือนละ เทื่อสองเทื่อนี่ล่ะค่ะบ่ค่อยได้มาดูปานใด ปลูกตามยถากรรมก็ว่าได้เนาะค่ะ ตอนที่ปลูกนี่ก็ เบิ่งใน YouTube ค่ะเบิ่งในคลิป ปลูกห่างกันประมาณ เมตรครึ่งนี่แหละค่ะพี่น้อง ห่างกันเมตรครึ่ง แต่ว่าปู่กับย่านี่แนะนำว่าให้ปลูกถี่ๆค่ะ ปลูกถี่ๆจะได้ผลผลิตหลายๆแต่ว่าที่เราเชื่อ YouTube เพราะว่า เขาเจ้ามีหลักการมีแนวทางเนาะค่ะว่าสามารถที่จะ เอารถเขามาไถพรวนดิน ตัดหญ้า หรือว่าแต่งกิ่ง ของต้นยูคานี่ได้ เราก็เลย ยึดหลักตาม ให้ความรู้ตาม YouTube มาล่ะค่ะ ผลที่ออกมาก็ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ฉันคิดว่าความเว้าของย่านี่จะถูกกว่าเด้ค่ะ ปลูกถี่ๆไว้โลด มันก็จะได้ผลผลิตหลาย อันที่เห็นเป็นพื้น ก็คือมันตายก็มีเนาะค่ะเนาะที่เป็นที่โล่งๆ พื้นที่โล่งๆมันก็ มี มีตายไปนำ เห็ดอีหยังเนาะนี่เห็ดตะปูค่ะ เห็ดตะปูเน่า โอ้บ่ ได้เข้าป่าเก็บเห็ดโดนแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เป็นแต่มีบ่น้อเห็ดขมเห็ดยูคานี่น้ อย่าเพิ่นว่ามาเก็บเพิ่นไปเก็บทางใดน้อ ที่เห็นเสาแดงๆนี่ก็คือ มันเป็น เพิ่นสิมาเฮ็ดเกี่ยวกับอันวางท่อระบบน้ำนี่ล่ะค่ะพี่น้องฉันก็ยังบ่เข้าใจในรายละเอียดปานใด ต้องถามคุณหวานเจี๊ยบ โอ้ยได้มาเบิ่งไร่ยูคากะ รู้สึกมีความสุขนะคะพี่น้อง มาเบิ่งไร่เบิ่งสวนเจ้าของบ่ได้มาโดนแล้ว ห่าลางเดือนก็บ่ได้มาเบิ่งเด้ค่ะ บ่ว่างเราก็บ่ได้มา ที่ปลูกเว้นระยะห่างข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อให้ลำต้นมันใหญ่เนาะค่ะ ลำต้นใหญ่การดูแล อิหยังก็ง่ายเนาะ ถางไร่ถางหญ้าพรวนดอกพรวนดิน ตัดตกแต่งกิ่งก็ได้ง่ายว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นให้ความรู้ใน YouTube ผู้ที่เพิ่นเคยมีประสบการณ์เนาะค่ะ เราก็ทำตามเพิ่น ก็ยังบ่ทันได้ตัดขายดอกค่ะรอให้มันใหญ่อีกสักก่อน เพราะว่ามันก็ยังมีต้นน้อยๆอยู่เนาะมีต้นใหญ่ต้นน้อยแซมกันค่ะ ส่วนมากก็จะมีต้นน้อยหลายกว่า เดี๋ยวถ้าให้มันใหญ่ ไล่เลี่ยกันได้ราคาก่อนจั่งสิขาย แต่ก่อนนี่พื้นที่นี่เราเปิดให้เช่าปลูกอ้อยค่ะ พออั่น ผู้มาเช่าอ้อยเพิ่นไปเฮ็ดแนวใหม่เราก็เลย วางแผนที่จะปลูกยูคา บ่ปล่อยให้ที่มันว่างเปล่าเนาะค่ะเนาะ หาแนวเฮ็ดให้มันได้รายได้เกิดขึ้น แต่ว่า ล่าสุดนี่ก็ยังมี คนมาขอ เช่าที่จะปลูกอ้อยอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่าเขาก็นี่ล่ะคายูคาอยู่ ถ้าเกิดว่าปลูกยูคาจั่งใดเอ่อตัดยูคาขายแล้วอาจจะ คุยกันอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ บ่ต้องเอาหุ่นยากเลยค่ะรู้สึกว่ามันแปลนดีอยู่ บ่ค่อยมีป่ารกปานใด โอ้ยต้นนี้ใหญ่คักค่ะพี่น้อง ใหญ่คักเลย ฉันว่าเห็ดยูคามันก็สิอยู่รอบๆป่านี่ล่ะ เพราะมันค่อนข้างแห้งไหมค่ะ เห็ดมันก็สิบ่เกิดแล้วเนาะ เห็ดตะปุหลายขนาด ใกล้ๆสวนยูคานี่ก็จะเป็นนาฉันนี่ล่ะค่ะ มองไปแม่นเบิดล่ะค่ะ นี่ก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ เอาหุ่นเอาหยังเลยเด้อค่ะนี่ปลูกไว้ตาม ตามยถากรรมมาค่ะ ต้นใดรอดก็รอดบ่รอดก็ ตายไปเนาะค่ะเนาะ เฮาก็บ่มีเวลามาเบิ่งปลูกไว้ โอ้ต้นนี้ใหญ่ค่ะค่ะพี่น้อง ต้นงามนะต้นยูคานี่ขาวจุนพูนอยู่ คุณหวานเจี๊ยบเพิ่นก็ยืนท่าอยู่ทางเพิ่นค่ะเพิ่นบ่เข้ามานำ แต่ก่อนนี่เลี้ยงงัวเนาะค่ะ เราก็จะมาปล่อยงัวในป่ายูคานี่ล่ะ ที่เห็นเป็นท่อปูนนั่นก็คือ เอาไว้ใส่น้ำให้งัวกิน ล้อมรั้วไฟฟ้าพร้อมเด้อค่ะพี่น้องตอนที่เลี้ยงงัว ก็คือให้อยู่แต่ยูคาเลยนะ ให้อยู่แต่ในสวนยูคาเลย กินหญ้ากินน้ำอิหยังก็อยู่ในนี้เลย ปล่อยงัวในช่วงประมาณแปดเก้าโมง บัดทีนี้ไล่งัวเข้าคอกก็ประมาณ ห้าหกโมงแลง อันนี้คือท่อใส่น้ำไว้ให้งัวกินสมัยเราเลี้ยงงัวเนาะค่ะ แต่ว่าปัจจุบันนี้เราก็บ่ได้เลี้ยงแล้ว ขายออกเบิดแล้ว <laughs> คุณหวานเจี๊ยบก็ไปเป็นพ่อบ้านดูแลลูกช่วยกัน เลี้ยงงัวก็บ่แม่นง่ายๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถึงว่าจะปล่อยก็ต้องดูแลเอาใจใส่เขาคือกัน ห่าลางเทื่อโดดออกจากกัน รั้วไฟฟ้าเราเนาะโอ้ยได้นำหากัน รั้วไฟฟ้าก็เอาบ่อยู่ มองไปไกลๆก็จะเป็นทุ่งนาบ้านสวนฉันล่ะค่ะ เห็นลิบๆนั่นก็คือบ้านสวน รถเข้ามาบ่ถึงค่ะเพราะว่ามันมีอั่น กอไผ่แหมค่ะ กอไผ่มันกีดขวางอยู่มันสิขูดรถ ก็เลยจอดไว้พู้นล่ะ ข้าวเราก็จักสิรอดบ่เนาะพี่น้องเนาะฝนคือเซาตกเนาะบัดนี้ ตอนแรกคือทรงตกดีอยู่ เป็นตาข้าวงามเป็นตาน้ำท่วมพู้นเดะฉันคิดว่า แต่ว่ามาตอนนี้นี่โอ้ยซักบ่แน่ใจละ สิรอดหรือสิอยู่เนาะ อันนี้ก็คือ โซนป่าเขาหน้าบ้านฉันค่ะบ้านสวน ได้มาเบิ่งไร่เบิ่งนาก็มีความสุขกายสุขใจเนาะค่ะพี่น้อง มองไปทางไหนก็เขียว บ่ได้ดอกค่ะเห็ดเผิ้งเห็ดขมเห็ดอั่นยูคาบ่มีเลยค่ะพี่น้องมันแห้ง ค่ะสำหรับคลิปนี้พามาชมสวนยูคาแล้วก็เบิ่งนาเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเจอกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ